ก่อนจะเข้าไปครับ อ่า อย่าเดินตัดเซนเซอร์นะครับนะครับอย่าเดินตัดเซนเซอร์นะครับ เอาไปครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พยายามนะครับในช่อง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับ
เราก็เต้นแต่เราไม่จูนกันนะครับ
อ่ะ
จะไปชุด
มาถึง
นะครับขอความกรุณานิดนึง่นะครับเพื่อรักษาสภาพผิวแท็กนะครับ
คู หกล้อปั๊มสายครับ
เอาไปนะครับ เอาไปครับ
รุ่นนี้ชอเจริญเทอร์โบครับ แท็กบี
พอครับโอเคครับ ได้ไหมฮะจับรถด้วยนะครับทีมงานจับรถไปด้วยนะครับ โอเคครับพอครับ พอครับพอครับ พอไหม พอครับ จับรถไว้นะครับ ไม่ต้องทิ้งไฟนะครับพอเมื่อไหร่เขาจะออกนะครับ โอ้โหไปทั้งคู่ครับ โอ้โหว้าวครับโอ้โหน่าจะได้ฮะ ไปทั้งคู่ครับ แท็กเอดีกว่านะครับ สิบแปดตัวลงห้าครับโอ้ยแท็กบีครับยี่สิบจุดแปดเฮ้ยแท็กบีเท่าไหร่เมื่อกี้ยังยกไม่ทันเลย
อ่ะ คู่ที่สองครับ หกล้อปั๊มสายครับ
แท็กบีเท่าไหร่ยี่สิบแปด
อีซูทีเอ็กเจอกับสมองกันครับ
ครับ จอดรอครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชมไฟแลบอ่ะไฟออกเลยอ่ะ
เดียวไป
โอ้โทษ
จอดรอสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับเราจะได้อ่าเราก็ได้ มีพิธีกรนะครับมาจากอเมริกาครับ ได้มาเอาขอบคุณมากครับที่สิบจุดแปดสี่ห้าครับขอบคุณมากครับ พิธีกรจากอเมริกานะครับทักทายพี่ๆน้องๆสักนิดหนึ่งครับ มีพูดกันออกเป็นเรื่องนะครับใช้ โปรแกรมแปลภาษานะ จอดรอสักครู่นะครับ Speedway
แกนะครับ เมื่อกี้ที่
ดับเบิลยู อาร์ กาญจนบุรี
แค่มีคนคนอะไรครับใช่ไหม
คู่ที่สองของหกล้อปั๊มสายครับ
อ่ะเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังนะครับสวัสดีครับ CWR ครับกาญจนบุรีครับ ผมรู้แค่นี้ครับ ผมรู้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับสำหรับจอร์จครับ เดี๋ยวเราจะให้มาร่วมบรรยายกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราทำการแข่งขันกันต่อนิดนึงครับ
ส่วนสี่ track A ครับศูนย์สาม track B ครับ
สักครู่ครับ track E นะ
ศูนย์สี่ครับ track A
เอศูนย์สี่รามเทอร์โบ
อ่ะ อีซู ที เอ็กซ์ นี่เป็น ของช่างเบี้ยวครับ
track B ครับช่างเบียร์ราชบุรีครับ เฮ้ยช่างเที่ยวราชบุรีครับต่อไปฮะ ต่อไปต้องโดน
ช่างเบี้ยวเจอกับรามเทอร์โบครับ
ต่อครับ
ดูเวลาครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหสูสีครับ track B ดีกว่านิดนึงครับ โอ้โหสิบเจ็ดครับ
โอ้ยสิบเจ็ดจุดสี่
บีครับ
แปดเจ็ดครับ
track A ครับสิบแปดจุดสี่แปดหนึ่ง สิบแปดจุดสี่แปดหนึ่งครับส่วน
สุดสวย
track B ครับสิบเจ็ดจุดสี่แปดเจ็ดครับ
โอ้โหสวยเลยครับเวลานี้ครับ
จบแล้วครับ qualify run แรกครับ ต่อไปนะครับเหลือ qualify run ที่สองครับ qualify run ที่สองนะครับใครพร้อมเข้ามาเลยครับ
ไม่มีว่าวเลยครับเข้าเกียร์โคตรแม่นนะผมมองให้
run แรกไปวิ่ง A นะครับ run ที่สองเข้าไป B นะครับ
อันนี้คือพี่วุฒิดินด่วนนะ
ผมเรียกเลยดีกว่า
เนี่ยเดี๋ยวจะสอบถามนะ
เบอร์ศูนย์หนึ่งครับไป track B ครับเสียตั้มตุยตุยดีเซลนะครับ
สวัสดีครับ
อ่ามา track B นะครับส่วน track ส่วน track A นะครับจะเป็นชอเจริญเทอร์โบครับ พร้อมแล้วเอารถเข้ามารอได้เลยครับของชอเจริญเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวให้พักรถสักห้านาทีนะครับ
อ่ะ อีกคู่เป็นคู่ที่สามครับ สำหรับหกล้อปั๊มสายครับ open open
ไปคันเดียว ไปคันเดียวก็ได้ครับไม่ว่ากันครับ
หนุ่ยดีเซลครับ
ศูนย์หนึ่ง track B ครับ ศูนย์หนึ่ง track B ครับ
ทีมงานของพี่หนุ่ยดีเซล
เสียตั้มตุยดีเซลครับ qualify run คันเดียวครับ
หน้ายาวหน้ายาวอีซูทีเอ็ก
ไปเลยครับรถของชอเจริญเทอร์โบนะครับรับของมา track A นะครับ จะปล่อยคู่ปล่อยคันเดียวได้หมดครับ
จังหวัด กาญจนบุรีมันสุดยอดครับวันนี้ โคตรแท้ล่ะ
โอเคครับแท็กเอมาครับ รอไหมครับไม่ต้องรอครับเข้าเลยครับแท็กบีเข้าเลยครับตอนนี้ถูเปิดหน้ายางแล้วเดี๋ยวอุณหภูมิยางมันเปลี่ยนนะครับ พร้อมแล้วเข้าไปเลยครับไม่ถูเดี๋ยวนะครับ พอถ้าถูต้องถอยไปตรงธงสีเหลืองนะครับธงของบริษัทยางพีพีครับ พอครับโอเค ปล่อยคันเดียวเลยครับ พอครับ พอครับพอ โอเค ได้ไหมเข้าไปครับ โอเคครับเข้ามาครับ ไฟต้องดวงครับเข้ามาครับ เข้ามาครับทีมงานช่วยจับรถอยู่ครับครับ กดไฟได้เลยทีมงานครับ ไฟติดอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาพร้อมมาบอกเอง สองเข้าเข้าไป
เดี๋ยว
ไป
ดูเวลาครับ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เป็นจุดหกห้าครับเวลาจุดเท่าไหร่ จุดแปดห้าแปด
โอ้โห สิบแปดจุดห้าแปดสองครับ
พอแล้วเข้าไปเลยครับ
เอามาดูหน้ายาวหกล้อปั๊มสายของช่างเบี้ยวครับ
ไปครับวันนี้ครับ พอครับ พอแล้วไปครับ ทีมงานช่วยจับรถไว้นะครับ โอ้โหเสียดายครับ ว้าวไปนิดเดียวฮะ มาดูเวลาไปเส้นครับ สิบแปดสองแปดหนึ่งโอ้โหเลื่อนว้าวนะครับ บีครับ
อ่ะ
ศูนย์สี่แดงบีครับลามเทอร์โบ
ช่างลามเทอร์โบครับ
พร้อมเข้าไปเลยครับ
ทีมงานช่างบาส
ขอเข้าไปได้เลยครับ
หกล้อปั๊มสายครับ
เดี๋ยวรอ track เคลียร์ครับเดี๋ยวทีมงานจะเคลียร์ไฟนะครับถ้า track เคลียร์เมื่อไหร่ทีมงานก็จะเคลียร์ไฟนะครับโอเคครับเข้าไฟครับ ต้องโดนครับ โอเคครับ เวลาจะดีกว่าเดิมไหมครับ มาลุ้นกันครับ
โอ้โห
โอ้โหเวลาสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่งหนึ่งครับ
สิบเจ็ด จุด เจ็ดหนึ่งครับผม
ดีกว่าเดิมครับ
อ่ะ
น้องแนนครับเพชรอะไรฮะ
โอเคครับท่านผู้ชมครับก็จบลงไปแล้วครับกับ
เพชรอัชราครับขอโทษนะครับ
หกล้อปั๊มสายนะครับรถบ้าน
ทีมงานช่างนุนี่ครับ ราชบุรีครับบายเพชรอัชราครับ
อ่ะ หนุ่ยดีเซลครับพี่หนุ่ยทีมงานพี่หนุ่ยดีเซลนะคันนี้ ที เอ็กซ์ คันนี้ โห
โอเคครับผมครับจบครับ
โคตรหล่อ
ในรุ่นหกล้ำปั๊มสายครับทีมงานของรถเทอร์โบครับรถมีปัญหานะฮะเดี๋ยวผมจะจัดอันดับนะครับ รุ่นต่อไปมาเลยครับหมายเลขรุ่นสิบเอ็ดครับ
ช่างเบี้ยวราชบุรีครับ
สิบล้อดังผมเร็วรถบ้านครับ
ช่างเบี้ยวช่างเบี้ยว ไหนวะ
โชคพงศธรไปทั้งเอหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขสองครับพรสุภาม่อนไฮเทคสวนมะพร้าวครับ
โอ้โหคนเยอะเลย
รถของทีมงานช่างตู้ดีแม็กราชบุรีครับบายเพชรอัชราครับ รถของทีมงานชอเดินโทครับ รถของทีมงานช่างนุกดีแม็กราชบุรีหนึ่งคันนะครับบายสวินการค้าครับ เอารถเข้ามารอในปั๊บเปิดเลยครับ